สีสันเมืองไทย ก็เรียนอย่างนี้นะครับไข่เนี่ยเมื่อก่อนนี้ประเทศจีนก็ทำไข่ปลอมมาขาย แม่ทำปลอมทุกอย่าง แม้กระทั่งร้านนี้ก็มีไข่ปลอม
แต่ไม่ได้ขายนะคะไม่ได้ขายเอาไว้โชว์เฉยๆค่ะ
แล้วนั่นกระทะทองแดงบอกครับ
ไม่ทองแดงค่ะไม่ทองแดง
กระทะเหล็กธรรมดา
กระทะเหล็กธรรมดาค่ะ
เขาต้มโชว์เลยว่านี่คือของสด สั่งก่อนล่วงหน้าชั่วโมงสองชั่วโมงต้มให้ทันเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะมาถึงสั่งเลยก็ต้มได้เลยค่ะรอแค่ยี่สิบนาทีก็เรียบร้อยค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อโสธรก็จะมาแก้บนกันด้วยไข่ เอาไปไหว้หลวงพ่อกันวันละประมาณแสนฟอง
ค่ะ
ประมาณแสนฟองเดือนหนึ่งนึงก็ประมาณสามล้านฟอง
ใช่
อืม
ค่ะเยอะมาก
อ๋อใช่ไหมก็กลายเป็นอาชีพเราเป็นอาชีพเสริมเราเลย
ใช่ค่ะ อาชีพหลักคือขายจานชามอาชีพเสริมคือขายไข่ต้ม
โอ้ ไข่เนี่ยคนรู้จักกันทั่วโลกถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์และเป็นโปรตีนราคาถูกนี่ก็เป็นอีกอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเห็นว่าไข่ไก่ถูกระบายออกไปอย่างมากมายณขณะนี้
อืม
ที่จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ทำไมรู้จักจังหวัดนี้
ค่ะก็เป็นคนฉะเชิงเทราไงคะค่ะเกิดและโตที่ฉะเชิงเทราเลยค่ะ
อ้าวเลยฮะ และนี่คือการระบายไข่เอาไปถวายหลวงพ่อโสธรอย่างมากมายมหาศาลที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัด
ฉะเชิงเทราค่ะ
นะ
จะบอกให้
วัดดีและมีชื่อเสียงคนอื่นไม่เทียงคือวัดโสธร ดีด้วยงามด้วยงามงอนดีด้วยสวยด้วยงามงอนเชิญมาเที่ยวชมวัดหลวงพ่อ
หลวงพ่อโสธรค่ะ
ตาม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  สีสันเมืองไทย